แต่งตัวแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบสุภาพสุภาพอย่างนี้นะคะ เซ็กซี่นิดๆพอ
อาจารย์เพิ่มมาด้วย ให้พี่ดูนี้อ๋อโอเค
พี่เอาสวยๆนะ
ไปจ้าโมดยืนจับจานอยู่นั่นน่ะ
อันนี้เด็ก
เพื่อนช่วยกันดันมาตั้งแต่ เป็นเด็กเป็นไอดอล
เดี๋ยวก็ตาม
ก็น่าจะเริ่ม
แต่งตัวแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบสุภาพสุภาพอย่างนี้นะคะ เซ็กซี่นิดๆพอ
แล้ววันนี้เห็นเสื้อมีโลโก้ต่างๆด้วยร้านนมโตตำป่า
ใช่ค่ะ ตั้งแต่พี่ออกข่าวให้งวดนั้นก็สั่งทำเลย ขอบคุณมากนะคะ
มีโลโก้
มีค่ะ แต่อาจจะไม่ครบทุกช่องนะคะ <laughs> เพราะจำไม่ได้
ส่วนมากลูกค้าที่โทรมาเนี่ย วันละประมาณกี่สาย
300 สายได้ค่ะ
แล้วลูกค้าที่มาไกลสุดนี่คือจังหวัด
หนองคายค่ะ
คือเดินทางมาทาน
ใช่ค่ะ ข้ามวันข้ามคืนค่ะ ที่เขามานะคะ เขามานอนที่น่าจะโรงแรมในอำเภอหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ แล้วตอนเช้าก็มา จังหวัดขอนแก่น อู้หลายจังหวัดเลยค่ะ
แล้วลูกค้าเป็นยังไงเขาประทับใจในรสชาติไหมคะ
ประทับใจค่ะบอกอร่อยไม่ได้ไม่ใช่อร่อยแค่การโปรโมท แต่คือ ตำจริงก็อร่อยค่ะ
เคยมีลูกค้าเนี่ยมาขอร้องให้แต่งชุดเซ็กซี่ไหม
มีค่ะมีค่ะ
แล้วเราทำไง
ไม่ได้ค่ะ แต่ก็บอกลูกค้าว่าแต่งไม่ได้นะคะ เพราะว่า มันไม่สุภาพแล้วก็คุณตำรวจบอกว่า ใส่ไม่ได้ใส่ถ่ายโปรโมทได้อย่างเงี้ยค่ะ